วิธีการไดคัต ทีละจุดนะครับ ผ่านโปรแกรม SignMaster แบบ manual นะครับ ลูกล้อต้องตรงกับ ลูกกลิ้งทุกอันนะครับ จะมีสติ๊กเกอร์สีดำ แปะอยู่นะครับ อ่าทีนี้จะไว้ลูกกลิ้งตรงไหนก็ได้ แล้วก็กดขึ้นครับผม ให้มันหนีบลง แล้วก็เลื่อน สังเกตว่าเราต้องเลื่อนไอ้ตรงไฟเลเซอร์นะครับ อ่า ไม่ใช่หัว ไม่ใช่หัวปากกาหรือหัวมีดนะครับ เลื่อนตรงไฟเลเซอร์ให้อยู่ ตรงจุด อ่า มันจะมีจุดของมันนะครับ อยู่บนกากบาทเลี้ยงไปทางขวาประมาณเซนหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีจุดในโปรแกรม SignMaster ครับ ทีนี้เราใช้แบบ manual นะครับ เล็งสี่จุด อ่า สังเกตดูตามในรูปเลยครับ จุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่ง อ่า จุดที่สอง แล้วก็พอตรงแล้วก็กด enter ที่คีย์บอร์ด แล้วมันก็จะไปจุดที่สอง จุดที่สองเราก็ใช้คีย์บอร์ดเลื่อนให้ตรงครับผม ซ้ายขวาบนล่างครับ เลื่อนให้ตรง เสร็จแล้วก็กดโอเคหรือ enter ปุ๊บ มันก็จะไปจุดที่สาม ถ้าไม่ตรงไดคัตออกมาจะไม่ตรงนะครับ เราก็ต้องเลื่อนใช้ ลูกลูกศรที่ที่คีย์บอร์ดนะครับ อ่า เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ให้ไฟเลเซอร์ตรงกับ กากบาทพอดีเลยครับ ตรงจุดศูนย์กลางพอดีครับ เป๊ะเลยครับ อ่า อันนี้ก็คือตรงเป๊ะแล้วก็กด enter มันก็จะเลื่อนไปจุดที่สามครับ ทำเหมือนเดิมครับ เลื่อนลูกศรซ้ายขวาบนล่างให้ตรงครับผม ตรงเสร็จแล้วก็ enter มันก็จะไปจุดที่สี่จุดที่สี่ก็เลื่อนให้ตรง ตรงก็โอเคปึ๊บ อ่า มันก็จะมาจุด สุดท้าย พอจุดสุดท้ายปึ๊บ อ่า เราก็คลิกที่ วงกลมสีแดง ถ้าเป็นรุ่นใหม่สีฟ้าก็คลิกที่จุด Origin ค้างไว้สามวินาที แล้วก็ปล่อย มันก็จะสลับจากไฟเลเซอร์มาเป็น หัวปากกาหรือใบมีดครับผม เสร็จแล้วก็กดที่ Cut Now แล้วก็โอเค อ่า มันก็จะเริ่มไดคัตเลยครับผม แค่นี้เองครับ อันนี้ก็คือไดคัตแบบ manual ธรรมดานะครับ ด้วยโปรแกรม SignMaster ครับผม